ผีโรงพยาบาล ตอนศัลยกรรม เอาละทุกท่านดูใบหน้านี้
เล่นไม่ค่อยชัดเลยวะ
กลายเป็นแบบนี้ ผมค้นคว้าวิธีที่สมบูรณ์แบบนี้ แปะแปะ ถือเป็นเทคนิคใหม่ล่าสุดของโลก หมอศัลยกรรมคนนี้โด่งดังมาก ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยทีเดียว จึงมีคนมาทำศัลยกรรมกับเขาจำนวนมาก อย่าแข่งสิ หน้าอย่างเธอ มีคน <coughs> มีดหมอคงเอาไม่อยู่ โอ๊ย เงียบหน่อยสิ ทุกคน ทึ่งในตัวเขา ถึงจะแพงแค่ใครก็ยอมจ่าย
ใครว่าแต่ใคร
คุณหมอเก่งมากๆเลย
มากๆกันเก่งมาก
เฮ้อ คนเยอะเลย เหนื่อยชะมัด ผมขอตัวไปพักก่อน เดี๋ยวมานะครับ แต่ว่า ค่ะคุณหมอ พอนอนหลับเมื่อไหร่ เขาก็จะฝันร้ายแบบเดิม
เฮ้ย
เฮ้ย คุณหมอ ใครน่ะ คุณหมอ คุณเป็นใคร มาเรียกผมอยู่ได้ คุณหมอคะ
ไม่ใช่
ช่วยผ่าตัดให้ฉันที คุณหมอ ฝันแบบเดิมอีกแล้ว หลับทีไรฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นทุกที นอนหลับไม่สนิทสักคืน
มันจะทำก็
ฝันแบบเดิมไม่ไหวจริงๆ แต่เราคุ้นหน้าผู้หญิงคนนั้นนะ โอ้ย พักผ่อนไม่พอแน่ๆเลย อะ คุณหมอมาแล้ว คนไข้มาเจอแล้วค่ะ เรียกมาได้เลยครับ อุ๊ย เข้าไม่ได้นะคะ ปล่อย ผมต้องเจอหมอ โครม อะไรกันครับ ไม่รู้สิคะ ผู้ชายคนนี้จะเจอคุณหมอให้ได้ ดูซะ เจ้าหมอบ้า ดึง ดูให้เต็มตา จำได้ไหม เขาเจอเธอระหว่างค้นคว้าวิธีศัลยกรรมแบบใหม่ คุณโชคดีจริงๆ ผมจะทำให้คุณสวยด้วยเทคนิคพิเศษ จริงเหรอคะ การผ่าตัดสำเร็จไปด้วยดี เยี่ยมมาก แผลหายแล้วล่ะ ว้า แสดงว่าเราไม่ต้องทดลองกับ เราไม่ต้อง ทดลองกับสัตว์แล้วล่ะ ทดลองกับผู้หญิงคนนั้นก็พอ ไม่ต้องกังวลนะคะ ขอบคุณค่ะ เขาไม่สนใจทดลองกับสัตว์ ก่อนใช้จริงกับคน ลองใช้กับคนไปแล้ว รู้ผลเร็วมากกว่า ผู้หญิงคนนั้นจึงกลายเป็นหนูทดลอง เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่รอดูผล เอาละได้เวลาแล้ว ฉันคุ้นอะไรนะ ฉั
ฉันคุ้นหน้า
นคุ้นหน้าจังเลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ต้องห่วง ลองส่องกระจกดูสิครับ ทุกอย่างดูง่ายดายและสมบูรณ์แบบ ว้าว โอ๊ะ นี่น่ะ นี่หน้าฉันจริงๆเหรอคะ ไม่รู้เลยว่าความน่ากลัวกำลังรออยู่ ฮ่าฮ่า กลับดีๆนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ทำแน่นอน
เราคิดค้นสำเร็จแล้ว เรากำลัง จะรวย รูปนั้นผู้หญิงในฝันนี่นะ คู่หมั้นผมมาผ่าตัดกับคุณ จนหน้าเสียโฉม เธอเลยฆ่าตัวตาย พูดอะไรมั่วมั่วซั่ว รปภ.ลากออกไปเดี๋ยวนี้ หมอ ผมแค่จะ ขอร้อง เห็นแก่คู่หมั้นผมเถอะ ได้โปรด เฮ้ย ทุ
ทุกอย่างกำลังจะสวย
กอย่างกำลังไปได้สวย เราไม่ยอมให้อะไร มาขวางหรอก ผู้ชายคนนั้นมาตะโกนหน้าคลินิกทุกวัน คุณหมอขอร้องละ ฟังคำขอ ของคู่หมั้นผมด้วย แต่หมอไม่สนใจ ใยดี คนตายไปแล้ว จะให้ฟังอะไร
ไร้สาระ
ไร้สาระ มาหาเรื่องสิไม่ว่า แล้วผู้ชายคนนั้นก็ไม่กลับมาอีก เลิกตอแยสักที
เหนื่อย
เหนื่อยไปเองสิ เหนื่อยไปเองสิพา
สิบห้า
ทีท่า เขากลับมา มาโหมงานหนัก
โอม หมอ
คุณหมอ คุณหมอผ่าตัดให้ฉันด้วย แพงเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยว ต้องตามคิวครับ จนกระทั่ง
จนกระ
หมอ อยู่ไหน ดึกป่านนี้แล้ว คุณหนูอยากเจอคุณหมอนะ คุณหนูเหรอ ถ้าคุณหนูมาเองคงดูไม่ดีนะครับ ถ้าจะเป็นคนดัง ได้ เดี๋ยวผมแต่งตัวก่อน คุณหมอ จะออกไปไหนหรอคะ อย่าบอกให้ละ เอ๊ะ
ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย น่ากลัวชะมัด
ไหนครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เอ๊ะ คุณหมอ เอ๊ะ พัง
ช่วยผ่าตัด
ช่วยผ่าตัดให้ฉันที คุณหมอ ฉัน ไปอยาก ตาย
ฉันไม่
ฉันไม่อยากตายแบบนี้ เราพาไปด้วยเลยดีไหม